สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ จุ๋มก็อยู่ที่เกาหลีอีกแล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาที่วิวพลาสติกเซอร์เจอรี่ค่ะ รอบที่แล้วเนี่ยจุ๋มจะมาดึงหน้าผาก Endotine ทำจมูกทำตาเปิดหางตาไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะส่วนรอบนี้นะคะ จุ๋มรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาต้นขา เพราะว่าต้นขาใหญ่มากแล้วมันจะมากองกันอยู่ตรงเนี้ยเนื่องจากว่าจุ๋มมาเคยดูดไขมันที่ไทยมาแล้ว แล้วทีนี้ตอนดูดตอนนั้นน่ะด้วยความที่แบบดูดแล้วมันก็ลดนะเอาจริงๆลด แต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่ามันเบียดอะค่ะมันกลับมาเบียดอีกแล้วเพราะเราดูดมาน่าจะประมาณ 5-6 ปีแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ดูแลตัวเอง เราไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเงี้ยคือเราพลาดเอง เราก็รู้สึกว่ามั่นใจที่นี่เพราะรอบที่แล้วมาทำอะไม่เจ็บไม่รู้สึกไม่เป็นอะไรเลย คือดมยาตื่นมาคือสวยแล้ว ทำจมูกแล้วก็ตาใหม่ จะบอกว่าเหตุผลที่ทำคือ1อายุเยอะแล้วไขมันตาเริ่มเยอะหนังตาตก แล้วก็แบบเป็นคนตาเล็กเป็นคนดูแลตาเศร้าลองสังเกตดูนะ แล้วก็จมูกค่ะตรงปลายจมูกเนี่ยมีแดงเนื่องจากแพ้ซิลิโคนอันเดิมที่เคยทำมานะคะ ก็เลยมาทำใหม่โดยที่ใช้เป็นซี่โครงตัวเอง แล้วก็หลังหูตัวเองมาเสริมปลาย แล้วก็ทำเป็นซิลิโคนตรงนี้นิดเดียวตาอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะคะ เดี๋ยวรอดูอากาศแต่ว่าคือ นะคะ และที่สำคัญคือไม่เจ็บไม่ช้ำไม่ระบม ก็รู้สึกว่ารอบนี้ฉันต้องกลับมาทำกลับมาแก้นะคะ แล้วตอนนี้ใครที่อยากจะทำหน้าทำสวยทำตัวที่เกาหลีนะ มีส่วนลดให้ 10% มีส่วนลดให้ 10% นะ ใครที่อยากทำก็ทักมาได้เลย ใครที่อยากฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ทำ exosome ทำรีจูรันนะคะ ก็สอบถามได้อย่างจุ๋มวันนี้จุ๋มก็ทำรีจูรันด้วย เพราะว่าจุ๋มต้องแบบดมยาเนาะ ก็เลยบอกน้องว่าขอทำรีจูรันไปด้วยเลยละกัน ฉะนั้นเท่ากับวันนี้จุ๋มจะมีดูดไขมันต้นขา ช่วงนี้ทั้งหมดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากดูดแล้วอะมันลดเยอะแค่ไหนนะคะ แล้วก็ทำรีจูรันด้วย แล้วก็ให้วิตามินผิวด้วย ไปหาหมอก่อนนะ พุที่ตา Yeah. Yes, Thailand. โอเค เห็นไหมเดี๋ยวเขาก็จะมีคนลงมาพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วที่นี่ก็จะมีล่ามภาษาไทย จีน ครบไหมพี่ปุ๊กครบเนาะ
เขาเป็น international ครับ
เป็น international ฉะนั้นล่ามครบทุกภาษาเลยค่ะ ใครที่อยากทำนะ อยากทำอะไร อยากแก้แบบไหน และที่สำคัญเราบอกหมอได้เลยว่า เราขอแบบไม่โป๊ะ อย่างจุ๋มอะจมูกบอกหมอเลยว่าขอไม่โป๊ะ ตาขอแบบเดิมๆ ขอแบบไม่โตมาก ขอแบบธรรมชาติ อ่ะ ไป รอแล้วนะ
นะเอาไงพ่อ ร้านประจำเรา ร้านประจำเรา เอาไง คนเดิมอยู่ด้วย
แต่นี่มีคนนั่งแล้วเห็นไหมล่ะ
ใช่
มันจะนั่งไม่ได้3 คน
หรือเขาไปแล้วเปล่า หรือเขาวางของไว้เสียเปล่า
ไม่นี่ไงกูว่าน่ามีคนนั่งเพราะว่าของอยู่นี่
ลองถามไหม เอาไง เขาหายไปแล้วอะเนียนเลยไหม นี่ ผิด
นี่
นี่ของโปรดผม นี่ของพ่อ นายของก้อนเอาบักวีดอะ
ของก้อน แกงกะหรี่เนื้อ
มีราเมงนะธรรมดา
นี่มัน
มีหมูนางมีราเมงอุด้ง
บีฟ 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 วาซาบิ
ของพ่ออะ
ใช่ของ
ของพ่อไหม
ไม่ของก้อนของหนวลนู้น
ถ้ามานี่ทำหน้าต้องมากินร้านนี้ป่ะเพราะคนที่มารอ
ก็แล้วแต่นะแต่บ้านเราไม่เคยพลาดกินแม่งวันเว้นวัน
ของพ่อเป็นไร
แกงกะหรี่เนื้อ
โอ้โหดูเนื้อ
คนอื่นกินไม่รู้แต่เราต้องคลุกก่อนผมจะกินแบบคลุกให้มันเข้า
มันเป็นสูตรใช่ไหม
โอ้โหใส่เสื้อขาวซะด้วยวันนี้ กินงูมาไม่ได้แล้วเดี๋ยวเลอะ
เป็นไง
มึงช่วยเจ้าบอกให้เจ้าของร้านล้างอะไรเบาๆหน่อยได้ไหม
<laughs> รุนแรงเหลือเกิน
เออ
รสชาติเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมเนี่ยมันเป็นสูตรเขาอยู่แล้ว
อ๋อ เลอะเลอะนะลองเลอะนะกินนะ
เออเนี่ยกลัวเลอะที่เป็น
นั่งอยู่ข้างนอก ชัวร์ไม่เจ็บชัวร์นะ
อืมเจ็บ
กี่ชั่วโมงเมื่อวานสรุป
ไม่รู้อ่ะ
ประมา
ห้ามั้ง
ณ5 ชั่วโมง
ที่ไทยเจ็บกว่าเยอะ
เจ็บกว่าเยอะ
บอกเลย
มีประสบการณ์แล้ว
ที่ไทยคือทรมานมาก นี่คือไม่เป็นไร
เดินเดินเดินได้ยัง
เดินได้ปกติ
เขาให้กินน้ำอะไรอะ
น้ำส้ม กินน้ำผลไม้กินน้ำหวานๆเพราะว่า เราเสียเลือดเสียน้ำเยอะ
อันนี้เขาต้มโรงพยาบาลเลยเขาเอาไง
อืมโรงพยาบาล
ที่นี่ดีนะผมว่า
ทำไมอ่ะ
ใครเข้ามาโรงพยาบาลป่วยทำศัลยกรรมปุ๊บได้ตุ๊กตาหนึ่งตัว
อืม
กินเยอะๆจะได้หายไวๆ
เมื่อวานกินหมูอร่อยปะ
อุ๊ย
กินหมูย่างอะไรปะ
กินซะยากอร่อย
ร้านไหนอ่ะ
ร้านใหม่ อยู่ข้างร้านเดิม
ไม่เคยไปกินเหรอ
พี่เก๋ไปมาแล้ว ร้านนี้พี่เก๋ไปมาแล้ว อร่อย แต่ร้านเล็กไปนิดนึง
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปกินกัน
ได้ฮะ เอาน้ำไอ้นี่ก่อนไหมมะม่วงก่อนไหม เอาทางคุณลูกไหมผมเจอที่นี่มีขาย อยู่ข้างหลัง
อ๋อเหรอเออก็ได้มันจะได้หวานหวาน
ร้านมะม่วงปั่นแม่เนี่ยมีร้านมีทางหูลูกขาย
อ๋อ
เมื่อวานเห็นอยู่คนเดินเต็มแล้วก็หาร้านอยู่ไหนอันนี้คืออะไร
ดูดิ เบตาดีน
ไอ้ตาดินอ๋อร้านรองเท้าเลยเหรอ
อืม เขาแถมแบบแถมเยอะมากอะ คือแม่มาแค่ดูดขาใช่ป่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็แถมหน้าท้องให้ แถมยกก้นให้ด้วย
โอ้โหคุ้มเลย
แล้วก็เติมไขมันให้ด้วยนะ
เอ้าเติมไหมออกแล้วเติมเหรอ
เติมเพราะว่าขาแม่เป็นริ้วไงถูกคราวที่แล้ว
อ๋อ
ที่เขาแก้ทรงให้ใหม่หมดเลย
นี่ก็สวยอะค่ะ
ไม่ถึงกับสวยหรอกมันก็แบบมันก็ไม่ได้เล็กเรียวนะแต่มันก็เล็กลงอะไรเงี้ย
เมื่อวานเอาไปกี่ลิตร
ฮะ
เมื่อวานเอาไปกี่ลิตร
2,200
2,200หายไป2 โลน้ำหนักแม่ เดี๋ยวออกลงมาแล้วไปหาอะไรกินกัน
เย็นๆขอนอนก่อนเดินยังไม่ได้อะเอาไปเก็บ
อ่านได้ไป
กิมจิแล้วก็มีข้าวโพด
ไม่ใช่ข้าวโพดค่ะถั่วงอก
ถั่วงอก
ถั่วงอกกับกิมจิ เดี๋ยวเฉลยกันว่ามันคืออะไร
อันนี้เป็นเอกลักษณ์ อ่ะทุกคนมันคืออะไร
เดี๋ยวดูนะ
เอ้ย เขามีอะไรใส่ด้วยอ่ะ
น้ำเหลืองๆงงวะ
ชีสเหรอ โอ้ยมันคืออะไรอ่ะ
อีกหน่อยหนึ่งที่ดูมัน
เอ้ยมันคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน
หมูชิ้นใหญ่มาก แม่นี่คืออะไรสรุป
ไม่รู้ ยังไม่เสร็จ
ไข่ อะไร
ยังไม่สุก
ยังไม่สุก แต่ตอนนี้แม่กินนี่รอแล้วเครื่องเคียง
Not here. Okay.
โอเค
อ๋อ
ธรรมดา แยกเตานะ อันนี้ย่างนี่อันนี้ย่างอันหนึ่ง เขาใส่ใจนะแม่เนาะ
อืม เขาแบบมีอะไรเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ชอบผักมากอ่ะ ผักโคตรอร่อยอ่ะ แล้วยิ่งมาเจอหน้าหนาวแล้วเจอผักนี้นะคือแบบ
มันกรอบอ่ะ
โคตรฟินอ่ะจริง
อือหือ
อร่อยมาก
อันนั้นอะไรอ่ะกิมจิ พ่อบอกร้านนี้อร่อยมาก
จริงเหรอ โห
รสชาติอร่อยขนาดนั้น
อยากได้รู้ไหม ปลาหมึกกิมจิ
เขาไม่มีอะดิ
อืม ไม่ต้องสั่ง
แล้วให้น้าแอมสั่งให้ ปลาหมึกกิมจิกลับบ้านโคตรอร่อย อืมอร่อย กูด กรอบกรุบ
happy happy เลย
แล้วก็อันนั้นอะอะไรนะที่ว่าคุก ข้าวที่มีคุกคุกอ่ะ
เออเออสั่งยัง
ยังไม่สั่งครับ
บิบิมบับ
อืม
ไข่ตุ๋นนะจ๊ะดูความฉ่ำวาว
สวัสดีค่ะ มาแล้ว ทุกคน
ขอตั้งไว้ก่อน
รอคนดูถึง200ก่อน แล้วเรื่องนี้ถึงจะพูด เพราะมันเป็นสองแง่สองง่าม อ๋อ เอาปัญจะมา ขอคนดูขึ้นมาก่อน พี่ฟุกน่ารักที่สุดเลยจุ๋มคิดถึงแหละ พี่ฟุกอยู่ด้วยตลอด ผักอร่อยมาก
ใคร ปอนพาราทำอะไรปอนพารา
น้องถ่ายรูปลงแล้วโอเค
มันร่วงเองมันไหล
เดี๋ยวจุ๋มจะเล่าให้ฟัง
อะไรอะลูก ตะเกียบเหรอ
อืม
ขอเข้ามา
เดี๋ยวจุ๋มจะเล่าให้ฟัง 152 คนแล้ว ใครที่เป็นคนชอบดูดวง อยากให้ฟังนะเรื่องเนี้ย ใครที่เป็นคนชอบดูดวงจุ๋มอยากให้ฟังนะ จริง ขอบของเลอร์ที่นี่
นี่ทุกคนเมื่อกี้สั่งอันนี้ไปชิ้นหนึ่งใช่ไหมหมูเนี่ยเขาเปลี่ยนเตาให้เขาบอกว่ามันดำแล้วเปลี่ยนใหม่ให้น่ารักมากเลย
ทุกคนเดี๋ยวจุ๋มมาไลฟ์ใหม่แบบ
น่ารักมาก เป็นไงแม่
ความน่ารักอะ
อร่อยอร่อย
รู้ว่าอร่อยอะเติมให้ด้วยอะ
This is wet อ๋อ
โอเค
ความน่ารักของเขาอะ อร่อยมากจริง
โอเค
Thank you
โอเค
อร่อยมาก
อร่อยมาก
โอเค
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนนี่ต้องเคียงกันบิดมา บิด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  เออนี่นี่นี่มึงลงมาตรงนี้มึงลงมาตรงนี้มึงลงมาตรงนี้
ไง ทุกคน หิมะตกแล้วเห็นไหม นี่มันเป็นเหมือนเกล็ดน้ำแข็งอะค่ะเวลาหิมะที่เกาหลีตกอะดูหัวจุ๋มดิ ดูหัวจุ๋มดิมันเป็นแบบเกล็ดเกล็ดหิมะทุกคนเห็นไหมตกแล้วของจริง mission complete นะคะจะบอกว่าเกาหลีก็หิมะตกแล้วใครที่อยากเจอหิมะก็สามารถมาได้นะนี่เลยดูดิ สวยไหมสวยไหมหิมะตกแล้วทุกคนไปนอนต่อได้
<laughs> เข้ามาเข้ามา
ไปปั้นมนุษย์หิมะด้วยกันไหม
<laughs>
เอลซ่าก่อน
ไปเอลซ่า
เห็นชัดไหมเนี่ยดูดิเวลาเปิดแสงอะมองเห็นเลยเห็นป่ะ
ดูที่มือที่มือ
ดูที่มือพี่แตงนู่นน่ะ
เป็น
สวยไหม
โอ้ชัดมาก
ชัดไหม
ชัดมาก เป็นเอลซ่าแล้วตรงนั้นนะ
เดี๋ยวขึ้นแปลนี่มาก่อนได้ไหม
อะไรครับ
อะไร
ถุงมือ
<laughs> เดี๋ยวรอ